สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิปข่าวสารประกาศ Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์นะครับ ในวันที่ สิบหก เดือนหนึ่ง หรือว่าวันอังคารพรุ่งนี้นะครับ โดยพรุ่งนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา แปดโมงเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ และ preview Update วันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไร Update เข้าเกมบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆ มันมีอัศวินคนใหม่มาด้วยเพื่อนๆ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์กลมเกลียวราชาภูตฮาร์เลควินครับ หรือว่าคิงปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ และสำหรับความสามารถของคิงนะครับ ผมก็จะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ skill แรกครับ Pray for Peace นะครับสำหรับท่านี้จะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายได้นะครับ พร้อมกับทำการลดเกจของศัตรู โดยที่แรงขั้น หนึ่ง กับขั้นสองเนี่ยจะสามารถลดได้หนึ่งเกจนะครับ ส่วนแรงขั้น สาม จะสามารถลดเกจไม้ตายได้ถึง สาม เกจเลยครับ แล้วก็ต่อมาครับ skill ที่สอง skill นี้เนี่ยจะเป็นท่าโจมตีหลักของคิงตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Blade Tempest ครับ จะสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ โดยที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราเจาะเกราะเป็น สาม เท่าอยู่ด้วยนะครับสำหรับท่านี้นะ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตาย Sunflower นะครับ ท่านี้เนี่ยจะสามารถถอน debuff ของพวกพ้องและ buff ของศัตรู ซึ่งทุกๆ buff ที่ถูกถอนออกจะช่วยเพิ่ม damage ที่สร้างได้อีก สองเปอร์เซ็นต์เป็นในเวลา หนึ่ง turn นะครับ หลังจากนั้นจะทำการโจมตีหมู่ด้วยความแรง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูทั้งหมดนะ โอเคก็สำหรับเซต skill นะครับ ไม่มีอะไรหวือหวาเพื่อนๆ แต่ทีเด็ดของ King ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ passive ครับ ก็คือ Fairy King Protection นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของ King นะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ อันนี้คือเริ่มต่อสู้นะ ไม่ว่าทีมเราจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังนะครับ เอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถทำงานได้หมดเลยครับ ซึ่ง King จะสามารถมอบโล่ ความหนาของโล่เนี่ยก็จะเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ ไปแล้วเวลา สาม turn ให้กับสมาชิกพวกพ้องทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ทุกๆ พวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้นะครับ ซึ่งพวกพ้องที่กำหนดของ King เนี่ยก็คือตัวละครเผ่าภูตกับตัวละครที่มีอัตลักษณ์ 7 บาปนะครับ จะสามารถเพิ่ม damage ที่สร้างของตัวละครเหล่านั้นนะครับได้ สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อโล่ที่คิงแจกมันหายไป ไม่ว่าจะเป็น damage จากศัตรูหรือว่าหมด turn นะครับ ตัวละครเหล่านั้นจะได้รับ buff เพิ่มความสามารถด้านโจมตีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง turn เลยครับ ก็ถ้าดูจากเอกลักษณ์ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคิงตัวนี้เนี่ยทีมงานเขาตั้งใจทำมาเพื่อคนที่มีค่าพลังไม่เยอะนะ เพราะถ้าเพื่อนๆมีคิงตัวนี้อยู่ เรียกได้ว่าสามารถเคาน์เตอร์ส่วนศัตรูได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ทีเด็ดกว่านั้นเนี่ยมันอยู่ตรงที่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคิงเพื่อนๆสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคิงนะครับ อย่างแรกจะเพิ่ม damage ที่คิงสร้างได้นะครับ สิบห้าเปอ เปอร์เซ็นต์ และสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่มีโล่ของคิงอยู่นะครับให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็จากเดิมนะครับเอกลักษณ์มันดูเป็นสายตั้งรับใช่ป่ะหลังจากที่โล่แตกเนี่ยมันถึงจะได้ buff เสริมความสามารถในด้านโจมตีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคิงนะครับไม่ว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับใช้คิงตัวนี้เนี่ยยังไงก็มีประสิทธิภาพที่ดีแน่นอนนะก็บอกเลยว่าคิงตัวนี้เนี่ยมันมาเสริมถึงสอง comp เลยเพื่อนๆทั้ง comp ภูตแล้วก็ comp เจ็ดบาปนะครับและจากที่ผมไปส่องๆมานิดหน่อยนะทางฝั่งญี่ปุ่นครับคือผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะแต่รู้สึกว่าผลตอบรับของคิงตัวนี้เนี่ยคือดีมากๆเพื่อนๆมันเก่งกว่าที่หลายๆคนคิดไว้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องรีบเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ผมเปิด Gacha นะครับแล้วเอามารีวิวก่อนก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับว่าจะเปิดคิงตัวนี้หรือไม่เปิดดีนะครับเพราะคิงตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เปิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะมันก็น่าจะมีโอกาสไปอยู่ใน line up ของตู้ตัวละครใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะโอเคก็สำหรับข้อมูลคิงใหม่นะครับจบไปต่อมา แพ็กเกจใหม่ครับสำหรับแพ็กเกจที่ถูกเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นแพ็กเกจตั๋วตู้คิงพร้อมเพชรนะครับอันนี้ก็มาตลอดอยู่แล้วใครสายเปย์ก็จัดกันได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีเพิ่มสามแพ็กเกจ NewYear สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มเติมนะครับจะมีแพ็กเกจสนับสนุนการพัฒนาสองนะครับอันนี้มีสร้อย เอส เอส อาร์ สิบแปด อันนะครับแล้วก็หินปลุก Awake ถึง สามสิบ อันเลยนะก็สำหรับใครที่ต้องการเร่งพัฒนา ไอ ดี นะครับสามารถไปจัดกันได้นะครับแล้วก็แพ็กเกจสลักอุปกรณ์ All in One นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะแล้วก็ยังมีแพ็กเกจตราประทับตำนาน Ultra NewYear สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับซึ่งแพ็คนี้เนี่ยมีตราประทับนะครับถึง ห้าสิบ อันอยู่ในแพ็คนี้เลยนะซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตราประทับนะครับมันถูกกว่าแต่ก่อนเยอะเพื่อนๆเพราะแพ็กเกจเก่านะครับตราประทับที่ทีมงานเขาขายเนี่ยรู้สึกว่าในแพ็คเนี่ยมันจะขายแค่ สิบ อันเท่านั้นนะผมยังมีซื้อค้างไว้ใน ไอ ดี อยู่เลยนะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเอาจริงผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามาซื้อตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆได้โคตรเยอะนะห้าเท่าเลยนะครับก็สำหรับราคาเนี่ยอาจจะต้องไปรอดูในเกมอีกทีนึงนะครับแล้วก็ต่อมา Update ระบบครับจะมีการปรับปรุงการแจ้งผลซีซั่นเทศกาลประลองในโหมดชั้นสูงนะครับเขาบอกว่าปรับปรุงให้แจ้งอันดับนอก rank อย่างเป็นปกตินะครับคือตอนแรกมัน bug อยู่หรออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีกิจกรรมใหม่ครับภารกิจสุดพิเศษ part ที่สองนะครับก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะกับห้าภารกิจง่ายๆนะครับได้ทั้งวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครแล้วก็ตั๋วที่จะไปสุ่มตู้คิงด้วยนะไม่แน่ถ้าใครดวงดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้คิงออกจากตั๋วสิบใบตรงนี้เลยก็ได้นะครับและรางวัล final ครับจะเป็นเหรียญ Step Up นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะโอเคนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือกิจกรรมบิงโกเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แจกของกันแบบจุกๆนะ อ่ะนี่ครับก็สำหรับของที่ได้นะครับจะเป็นตามนี้เลยรางวัลออบิงโกโอ้โหเรียกได้ว่าทีมงานเขา Update ตามกระแสมากเลยนะครับเพราะของรางวัลเนี่ยเป็นสร้อยคอ เอส เอส อาร์ นะครับกับหินปลุกพลังแฝงนะส่วนของอื่นๆจะเป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ารางวัลสุดท้ายเนี่ยมีเพชรอีก สิบ เม็ดนะครับจากคอนเทนต์นี้ด้วยนะ แล้วก็ต่อมาสงคราม Final Boss Return เอสคานอร์กลับมาอีกครั้งเพื่อนๆ ขึ้นชื่อว่าสงคราม Final Boss นะครับ สิ่งแรกที่หลายๆคนน่าจะคิดถึงเนี่ยรวมถึงผมด้วยนะ นั่นก็คือเพชรครับ เพราะคอนเทนต์นี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์แจกเพชรฟรี สามสิบ เม็ดเลยก็ว่าได้นะ อ่ะก็สำหรับของรางวัลนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในอันดับสูง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับ และอันดับต่ำสุดที่จะได้เพชร สามสิบ เม็ดเนี่ย จะอยู่ที่ระดับสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ ระดับสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆตั้งใจเล่นจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ถึงนะ โอเค ก็รางวัลอันดับจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมารางวัล scroll ครับสำหรับรางวัล scroll นะครับ อันนี้แค่เพื่อนๆขยันฟาร์มนะครับ เอา scroll ให้ถึงก็สามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ และของรางวัลผมว่าตรงนี้ทีมงานก็อัปเกรดเหมือนกันหรือเปล่า เอาจริงผมจำไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีเพชรรวม แปด เม็ดนะครับ สร้อยคอ เอส เอส อาร์ แล้วก็หินปลุกพลังแฝงนะครับ อีก สาม อันด้วยนะ ส่วนร้านค้าซีซั่น Final Boss นะครับ ของที่เพื่อนๆจะสามารถแลกได้นะครับ ก็จะอยู่ในตารางตรงนี้เลยนะครับ และสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับผู้เล่นใหม่รวมไปถึงคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็คือ costume limited ระดับ ยู อาร์ ของ เอสคานอร์ นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะบอกเลย costume นะครับ มันช่วยเพิ่มค่าพลังได้เยอะมากๆนะ และแน่นอนสำหรับคนที่ต้องการทีมฟาร์มแบบสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากที่ Update เข้าเกมแล้วเนี่ย ผมก็จะรีบทำคลิปเอาทีมฟาร์มแบบชิวๆมาฝากเพื่อนๆนะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมช่วงเวลาที่เราจดจำนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งเพื่อนๆ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้าง rare นะครับ แล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญนิดๆนะ เพราะเราจะต้องทำเงื่อนไขให้ครบนะครับ จึงจะสามารถรับของรางวัลเป็นเพชรเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ โดยของรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เอาจริงถ้าดูเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ทีมงานเขาอัปเกรดจริงๆเพื่อนๆ พอถ้าสังเกตดูนะครับ ทุกกิจกรรมเนี่ยแจกหลักๆเลยนะ หนึ่ง เพชร สอง หินปลุกพลังแฝง แล้วก็ สาม สร้อยคอระดับ เอส เอส อาร์ นะ ถ้าสังเกตจากกิจกรรมที่ Update มาในรอบนี้ทั้งหมดนะครับโอเค แล้วก็ต่อมาครับ dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลสนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนของแจกรายวันนะครับ จากเดิมที่แจกเป็นเพชร คราวนี้ก็จะแจกเป็นหินปลุกพลังแฝง สอง เหรียญแทนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงกันทุกวันด้วยนะ บอกเลยว่าหินปลุกพลังแฝง สอง เหรียญเนี่ย เอาจริงมันเยอะนะ ไม่น้อยนะครับ เพราะกิจกรรมนี้มันอยู่ถึง สอง อาทิตย์ สิบสี่ วันนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้เหรียญปลุกพลังแฝงจากกิจกรรมนี้เนี่ยถึง ยี่สิบแปด เหรียญเลยนะ และของรางวัล drop รอบนี้ก็ถือว่าเด็ดนะครับ จะเป็นวัตถุดิบอัปเกรด costume ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมบูธพัฒนา NewYear Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีการอัปเกรดรางวัลภารกิจรายวันนะครับ ซึ่ง quest ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเพื่อนๆ แต่ว่าของที่เราได้รับเนี่ยมันจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจรายวันช่วงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพื่อนๆ สำหรับคนที่อยากจะเก็บเพชรเอาไว้สุ่ม Gacha ตัวละครใหม่ๆนะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาครับสามกิจกรรมเทศกาลประลอง NewYear Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยรอบนี้กิจกรรมกฎพิเศษมันจะอยู่ที่โหมดสามัญนะเพื่อนๆ และถ้าใครที่สามารถติดอันดับ top ร้อยได้นะครับ ก็จะสามารถได้รับทั้งเพชร แล้วก็หินปลุกพลังแฝงเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขยันกันหน่อยนะ ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับ boost คะแนนเทศกาลประลองใบเซลนะครับระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ สอง สัปดาห์นะ รายละเอียดกิจกรรมก็คือเพิ่มคะแนนเทศกาลที่ได้รับจากการชนะในเทศกาลประลองถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายกิจกรรมเอาชนะในเทศกาลประลองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะแบ่งเป็น สอง สัปดาห์เหมือนเดิมนะ ให้เพื่อนๆชนะสัปดาห์ละ สิบห้า ครั้งนะครับ เพื่อรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ โอเค เท่านั้นยังไม่หมดครับ ยังมีกิจกรรมกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่ NewYear Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน line up ของกล่องนะครับ สี่ ช่องล่างเหมือนเดิม จากด้านซ้ายเป็นด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ กิจกรรมต่อสู้ โดยอาทิตย์นี้นะครับจะมีเพิ่มเข้ามาถึง สอง อันเลยเพื่อนๆ อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่สำคัญกิจกรรมเรื่องชื่อของซาราทาสเนี่ยเพื่อนๆ ของรางวัลที่ได้มันเป็นสร้อยด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่จะถูก Update เพิ่มเข้ามาในวันอังคารพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่ยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จกับกิจกรรม NewYear Festival สองพันยี่สิบสี่ part แรกนะครับ อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะสำหรับคนที่กลัวตกหล่นนะครับว่ามีอะไรต้องเคลียร์บ้างเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดูคลิป checklist ที่ผมทำไว้เมื่อวานได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすの。